วันนี้เราจะมาตอนกิ่งเจ้าต้นชมนาดเป็นดอกไม้ ที่มีกลิ่นหอมมันเป็นไม้เถาคล้ายๆ อะไรอะกลิ่นก็บอกหอมเหมือนใบเตยหอมมาก เราก็ยังไม่เคยได้กลิ่นเนาะอ้าว ตอนมีดอกก็ไม่ได้มาดูตอนไม่มีดูเอ้ยตอนไม่มีดอกเราก็จะมาตอนกิ่งก็เลยบอกไม่ถูก อ่ะเราจะมาตอนต้องควั่นกิ่งกันตรงใต้ตาพอดีเลย ควั่นกิ่งออกประมาณสองเส้นแล้วก็ขูดเยื่อเหมือนกับการตอนทั่วๆไป แล้วก็จะมาทาด้วยน้ำยาเร่งรากของเราที่เราทำขึ้นเองโดยมีส่วนผสมสามอย่าง ผงชูรส กะปิ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลัง สามอย่างมาผสมกันเราจะมาทา ทาด้วยน้ำยาเร่งรากสูตรทำเอง จะมีสามอย่างอย่างที่บอกนั่นแหละ ทาไว้ จะได้ออกราก หลุดเฟรม จุ่มแล้วก็เอามาทาทาทา เสร็จแล้วเราก็มีตุ้มตอน ทำด้วยขุยมะพร้าวเปลือกมะพร้าวที่เป็นขุยๆนะผสมน้ำแช่ไว้กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็น้ำขี้วัวเล็กน้อย จะได้มีสารอาหารด้วยโอ้มองไม่เห็นนะจะได้มีสารอาหาร มีขุยมะพร้าวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำแช่ขี้วัว จะได้เอามาเป็นตุ้มตอนให้ มันจะได้มีสารอาหารแล้วก็หั่น ผ่า โอ้นี่ผ่าแบบนี้ แล้วเราก็จะไปหุ้ม อ่ะมองไม่เห็นอ่ะประมาณนี้